ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีเมษประจำเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ชาวราศีเมษจะมีดาวประจำตัวก็คือดาวพระอังคาร นะ เราจะเรียกว่าตนุ ดาวพระอังคารเนี่ยไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนก็จะเป็นการบอกเรื่องราวว่าจะเกิดอะไรขึ้นในช่วงของเดือนนั้น นะ ถ้าเกิดท่านใดเคยผูกดวงด้วยวันเดือน ปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดเนี่ยเราจะรู้ว่ามีดาวตั้งรับอะไรบ้าง แล้วตนุรักเราไปเจอถ้าสัมพันธ์ดาวดีเราก็เฮง ถ้าไปสัมพันธ์ดาวไม่ดีเราก็จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นอีกภพเรือนหนึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีพิจิกเราจะเรียกว่าภพมรณะ มรณะเนี่ยแปลว่าความเศร้าโศกเสียใจผิดหวัง ไม่ได้ดั่งใจโรคภัยไข้เจ็บความเครียด หรือความวิตกกังวลนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าชาวราศีเมษในช่วงของเดือนมีนาคมเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไร แน่นอนครับวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบสี่เนี่ยยังคงเป็นจังหวะดีและจังหวะเฮงของชาวราศีเมษเพราะดาวอังคารได้ตำแหน่งที่ดีเด่นเราจะเรียกว่าตนุวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของกัมมะกัมมะแปลว่าการงานการกระทำวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตในเมื่อตัวเราเองเนี่ยไปอยู่ในเรือนการงาน แล้วได้ตำแหน่งที่ยิ่งใหญ่เราเรียกว่าตำแหน่งมหาอุดไม่พอยังได้เกณฑ์พิเศษเขาเรียกว่าปัสสาวะองค์เกณฑ์เขาเรียกว่าเป็นเกณฑ์แห่งอุดมสมบูรณ์เป็นเกณฑ์แห่งความสำเร็จ นะฮะในเรื่องของความหมายของดาวอังคารก็คือตัวเราเอง ตัวเราเองเนี่ยโดดเด่นในเรือนของการงานก็แสดงว่าเรามีหน้าที่ นะครับอะไรก็สุดแท้แต่ช่วงนี้เราจะโดดเด่นดาวพระอังคารตำแหน่งนี้ได้ทั้งตำแหน่งองค์เกณฑ์และก็อุดมเกณฑ์นะได้ทั้งได้ทั้งคู่เลยนะก็ต้องบอกว่าเป็นจังหวะที่ดีจริงๆสำหรับชาวราศีเมษที่จะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการงานก็ยินดีด้วยอีกภพเรือนหนึ่งถ้าเกิดว่า เราเนี่ยมีดาวพระอังคารปีนี้เป็นการกินีนะฮะเราจะเรียกว่าดาวเจ้าเรือนมรณะนะที่แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจมรณะไปไหนก็มรณะไปอยู่ในเรือนของการงานก็แสดงว่าเอาละถ้าเบาหน่อยก็อาจจะเป็นลักษณะทำงานจนลืมพักผ่อน นะทำงานจนน็อกไปเลยนะ แล้วก็ต้องบอกว่าถ้าสัมพันธ์การกินีด้วยเนี่ยเวลา มรณะไปกรรมะเนี่ยก็อาจจะเกี่ยวเรื่องของสุขภาพได้เช่นกันหรือมีปัญหาให้ต้องแก้ไขอะไรต่างๆพอสมควรแต่ว่ามันจะหนัก หรือมันจะเบาอยู่ที่ว่าในพื้นดวงเดิมคุณมีดาวอะไรตั้งรับที่จะเป็นตัวขยายนะเราก็จะเกี่ยวกับเรื่องนั้นแหละที่เราอาจจะเครียดหรืออาจจะวิตกกังวลหรือมีเรื่องที่ต้องแก้ไขเกี่ยวกับเรื่องของภพนั้นเรือนนั้นแต่แน่นอนถ้าไม่ได้สัมพันธ์กาลกินีแล้วในพื้นดวงเดิมเนี่ยไม่ได้สัมพันธ์ดาวที่ไม่ดีก็ต้องบอกเลยว่าจะโดดเด่นเกี่ยวกับเรื่องของการงานคิดหวังอะไรเกี่ยวเรื่องของการงานมีโอกาสที่จะสำเร็จค่อนข้างสูงและจะมีผลในเรื่องของการปกครองในลักษณะต่างๆพูดอะไรหรือนำเสนออะไรเนี่ยจะเป็นที่เขาเรียกว่าที่ยอมรับขององค์กรของบริษัทหรือเกี่ยวกับเรื่องของการงานเหมือนเราเป็นคนที่สามารถชี้ชะตาได้ว่าจะให้ไปในทิศทางไหนเนาะก็ถือว่าโอเคละถือว่าดีงาม เอาละตอนที่ดาวพระอังคารสถิตอยู่ในราศีมังกร หนึ่งถึงเจ็ดเนี่ยเป็นฤกษ์แห่งความมั่นคงเราจะเรียกว่าภูมิปาโรแห่งฤกษ์ทำอะไรช่วงนั้นถือว่ามีความมั่นคงอยู่ในตัวนะ แล้วก็วันที่แปดจนถึงวันที่สิบสี่เนี่ยเข้าเทสาตีก็เป็นฤกษ์เดินทางท่องเที่ยวก็จะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการเข้าหาคนมีการเดินทางมีการติดต่อมีการประชาสัมพันธ์เข้าหาก็จะให้คุณกับดวงชะตา จุดที่ให้คุณเลยนะจะเป็นในช่วงของวันที่เจ็ดจนถึงจะจุดที่ให้คุณ จะเป็นในช่วงของวันที่สี่จนถึงวันที่เจ็ดเราจะเข้านวังปุกเอกทำอะไรยังไงช่วงนั้นถือว่าดีที่สุดในช่วงของเดือนนี้เลยนะและจุดที่ต้องระมัดระวังก็จะเป็นในช่วงของวันที่แปดจนถึงวันที่สิบเราจะเข้านวังพิษช่วงนั้นก็ไม่ควรที่จะทำอะไรยังไงเกี่ยวเรื่องของงานถ้ามีเรื่องของการตัดสินใจหนักๆหรืออะไรช่วงนั้นก็ไม่ควรนะเพราะว่าช่วงวันที่แปดถึงวันที่สิบเนี่ยเราจะเข้า เอ่อเลิกไม่ค่อยดีแล้วก็เข้าพิษสุนัขด้วยก็มีเกณฑ์ที่จะ ขัดแย้งหรือไม่เข้าใจ นะเกี่ยวเรื่องของการงานในลักษณะต่างๆก็เป็นจุดที่เราต้องระมัดระวัง หลังจากนั้นก็จะทำการยกย้ายราศีจากราศีมังกรไปอยู่ในราศีกุมก็ไปอยู่ในภพเรือนที่ดีเราจะเรียกว่าตนุวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของลาภะลาภะก็แปลว่าง่ายๆราบลื่นสะดวกโยธินไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาได้มาเองก็เป็นช่วงที่ชาวราศีเมษเนี่ยสำหรับ หาเนาะ หาพวกเรื่องเรื่องของรายได้ผลประโยชน์หรือกำไรหรือเป็นช่วงที่เราเองเนี่ยมีความโชคดีเกี่ยวกับเรื่องที่เราปรารถนาไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะอันนี้ถือว่าโอเคเลยเวลาตนุไปอยู่ในเรือนของลาภะมักจะได้อะไรมาง่ายๆอันนี้ก็ยินดีด้วยถ้าเป็นทักษะที่ดีเจอดาวที่ดีนี่ถือว่าได้เยอะได้มากเลยนะอันนี้ก็ถือว่าโอเคแต่ถ้าเกิดบังเอิญ คุณมีดาวพระอังคารปีนี้เป็นกาลกินีจรจะพบมรณะจะไปมากกว่าเราจะเรียกว่ามรณะไปอยู่ในเรือนลาภะ มรณะก็ความเศร้าโศกเสียใจ ลาภะก็แปลว่าสิ่งที่เราอยากจะได้สิ่งที่มันคิดว่ามันควรจะได้มันก็ไม่ได้ อะไรที่เราเคยได้อาจจะเป็นพวกค่าเช่าอาจจะเป็นรายได้พิเศษหรือจะอาจจะเป็นอะไรก็แล้วแต่หรือเงินที่เราคาดหวังว่าเราอยากจะได้มันก็มีเหตุให้เลื่อนมีเหตุให้ยังผิดหวังหรือมีเหตุให้เราต้องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นเป็นอิทธิพลของการกินีที่มาจากเจ้าเรือนมรณะนั่นเองเนาะแล้วก็จะเป็นช่วงที่เรารักษาทรัพย์ไม่ค่อยอยู่ก็พยายามอย่าให้ใครมาเบียดเบียนเรื่องทรัพย์สินของเราในลักษณะต่างๆเป็นดีที่สุด ดาวอังคารที่อยู่ในราศีกุมก็จะทำการยกย้ายไปในวันที่สิบห้าไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที สิบห้าถึงยี่สิบสามเนี่ยเข้าเทสาตีก็เป็นเลิกเดินทางท่องเที่ยวเลิกเข้าหาแล้วก็วันที่ยี่สิบสี่ถึงวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยเข้าฤกษ์ดีเราจะเรียกว่าเทวีฤกษ์ก็เป็นฤกษ์สะดวกสบายช่วงนั้นจะทำอะไรสบายขึ้นมาหน่อย ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเรามาดูดาวพระอาทิตย์กันนิดนึง ดาวพระอาทิตย์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีสิงห์เราจะเรียกว่าภพปุตตะปุตตะเนี่ยแปลว่าบุตรบริวารลูกน้อง ผู้ใต้บังคับบัญชาไอเดียจินตนาการการริเริ่มการลงทุนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าดาวพระอาทิตย์ไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนก็ปรากฏว่าท่านอยู่ในราศีกุม นะในช่วงของวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบสามเนี่ยเราจะเรียกว่าดาวเจ้าเรือนปุตตะไปอยู่ในเรือนของลาภะช่วงนี้ต้องบอกได้เลยนะฮะว่าด้วยดาวที่เขาเล็ง ภพเรือนเขาเล็งกัน นะดาวเจ้าเรือนปุตตะไปลาภะนี่คือเข้าตำราเลยเขาเรียกว่าเป็นตำราธนโยกโยกแห่งความร่ำรวยนะก็ปุตตะแปลว่าการลงทุนการริเริ่ม ลาภะก็แปลว่าราบรื่นก็แสดงว่าการลงทุนการเสี่ยงโชคการเก็งกำไร การเล่นสลากกินแบ่งรัฐบาลอะไรเงี้ยมันมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จในช่วงของวันที่หนึ่งถึงสิบสามนะเขาเรียกมีโอกาสที่จะมีเรื่องของความโชคดีเกิดขึ้นกับเราอันนี้ก็ยินดีด้วยจะหยิบจะจับจะทำอะไรยังไงช่วงนั้นจะได้อะไรมาแบบง่ายๆได้อะไรมาแบบฟุกๆนะก็ถือว่าดีเลยตอนที่ดาวพระอาทิตย์อยู่ในราศีกุมก็จะเป็นในช่วงของวันที่หนึ่งถึงสามเนี่ยจะเข้านวาปุเอกนะเทวีฤกษ์ทำอะไรยังไงช่วงนั้นเนี่ยถือว่า โชคดีนะมีความสะดวกสบายแล้วก็ในช่วงของวันที่สี่จนถึงวันที่สิบสามเนี่ย เราจะเข้าเพชฌฆาตฤกษ์อ่านเนี้ยเป็นเรื่องของการตัดสินใจละเวลาจะทำอะไรยังไงตัดสินใจดีก็เฮงตัดสินใจไม่ดีก็ยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นแต่หลังจากนั้นเราจะยกย้ายราศีแล้วเนี่ยหลังจากยกย้ายราศีแล้วไม่ค่อยดีแล้ว เวลาดาวเจ้าเรือนปุตตะไปอยู่ในเรือนวินาศต้องหยุดแล้วจะเก็งกำไรหรือเสาะแสวงหาโอกาสโชคลาภอะไรต่างๆอันนี้ต้องระมัดระวังแล้วเพราะปุตตะแปลว่าริเริ่มริเริ่มที่อยู่ในเรือนวินาศแสดงว่าริเริ่ม ไปอยู่ในจุดที่มันความลำบาก หรือประมาทเลินเล่อหรือไม่ได้ดั่งใจไม่ได้ดั่งหวังอันนี้ต้องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นพอสมควรและหลังจากที่ดาวพระอาทิตย์โยกย้ายอ่ะนะหยิบผิด <laughs> หลังจากที่ดาวอาทิตย์โยกย้ายเข้าไปเนี่ย ต้องบอกเลยเลยว่าจะเป็นช่วงที่ จะลงทุนหรือจะเสี่ยงโชคหรืออะไรเงี้ยต้องพิจารณาให้รอบคอบอะไรที่ไม่มั่นใจก็อยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆก่อนนะแล้วก็เรื่องของลูกหลานบุตรหลานก็อาจจะทำเรื่องให้ปวดหัวนะยังไงเราก็ต้อง เขาเรียกว่าเรียกมา ปกครองอ่ะเน้นในเรื่องของปกครองว่าเอออย่าไปก่อเรื่องก่อราวหรือทำอะไรที่มันยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ลูกหลานหรือบุตรหลานก็อาจจะ ทำไม่ได้ตามเป้าหรือไม่เชื่อฟังหรืออะไรประมาณนี้นะอันนี้ก็เป็นจุดที่เราต้องระมัดระวังนิดนึงดาวพระอาทิตย์ที่อยู่ในราศีมีนเนี่ยยกย้ายราศีเข้าไปในวันที่ สิบสี่ ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบสองนาทีนะสิบสี่ถึงสิบเจ็ดเนี่ยเข้าเพชรจะคาดเลิกเป็นเรื่องของการตัดสินใจอันนี้ต้องตัดสินใจดีๆแล้วเพราะว่าไปแสดงผลในเรือนไม่ค่อยดีเรือนวินาศเนาะถ้าตัดสินใจไม่ดีนี่ผิดพลาดได้นะแล้วก็วันที่สิบแปดจนถึงวันที่สามสิบเนี่ยเราจะเข้าราชาฤกษ์ก็อันนี้ฤกษ์ดีหน่อยนะเวลาเจออะไรก็สามารถเคลียร์ได้แล้วก็วันที่สามสิบเอ็ดเป็นฤกษ์นักบวช จุดที่ต้องระมัดระวังเลยมีเกณฑ์ที่จะเสียหายหนักก็คือจะเป็นในช่วงของวันที่สิบแปด จนถึงวันที่ยี่สิบเราจะเข้าหน้าวางพิษนะช่วงนั้นเราระมัดระวังก็ควรจะเลี่ยงๆนะเกี่ยวเรื่องของการลงทุนการริเริ่ม หรือการปกครองบุตรหลานลูกหลานอาจจะทำให้ยุ่งยุ่งวุ่นช่วงนี้นะอาจจะหนักหน่อยแล้วก็จุดที่ให้คุณจะเป็นในช่วงของวันที่ยี่สิบแปดถึงสามสิบอันนี้ก็จะเป็นช่วงที่ เหมาะสำหรับเคลียร์ปัญหาต่างๆเนาะแต่แสดงผลในเรือนเสียเนี่ยไม่ควรที่จะริเริ่มทำอะไรแค่เคลียร์ปัญหาต่างๆจะดีกว่า ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระพุธกันนิดนึง ดาวพระพุธเนี่ย ท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีเมถุนเราจะเรียกว่าภพสหชะ สหชะเนี่ยแปลว่าสังคมเพื่อนฝูง คนสนิทคนใกล้ชิดคนหมู่มาก อีกภพเรือนหนึ่งในราศีกันเนี่ยเราจะเรียกว่าภพอลิ อลิเนี่ยแปลว่าอุปสรรคหนี้สินความอึดอัดใจความไม่สบายใจอันนี้คือสิ่งที่เราต้องระมัดระวังนะ ดาวพระพุธก็จะเป็นในช่วงของวันที่สามนะ ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเนี่ย ยกย้ายเข้าไปในราศีมีนในช่วงของเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาที เขาเรียกว่าสหชะไปวินาศคำว่าสหชะไปวินาศเนี่ย ก็ต้องบอกว่าไม่ได้รับผลดีจากสังคมคนหมู่มากก็ระมัดระวังคนสนิทคนใกล้ชิด พี่น้องท้องเดียวกันเนี่ยอาจจะมาเบียดเบียนเราในลักษณะต่างๆอันนี้ก็ ต้องระมัดระวังไว้นิดหนึ่งเวลาสหชะตกวินาศเนี่ยจะเป็นช่วงที่ตัวของเราเองไม่ค่อยได้รับผลดีสักเท่าไหร่นะแล้วก็อาจจะเป็นช่วงที่เบื่อเซ็งสังคมบางทีก็อยากจะปลีกวิเวกบางคนเนี่ยกินเที่ยวดื่มเป็นประจำพอดาวเข้าตรงนี้ไม่อยากไปไหนละ อยากจะอยู่เฉยๆอยากจะอยู่ส่วนตัวอะไรแบบนี้บางทีอาจจะมีเรื่องยุ่งๆให้ปวดหัวนะแล้วก็ในเรื่องของเอกสารสัญญาช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะแล้วก็ในเรื่องของการพิมพ์เม้นต์หรือแสดงความคิดเห็นที่เกี่ยวกับเรื่องที่คนเขาใส่ใจก็ระวังที่จะทัวร์ลงเท่าไหร่นะเวลาพุธตกวินาศเนี่ยก็ไม่ค่อยจะให้คุณหรือบางทีเราเป็นคนที่ไม่ค่อยที่จะ ชอบอธิบายก็ได้บางทีเจอเรื่องเจอราวอะไรเกิดขึ้นก็ปล่อยปล่อยไม่ไม่อยากพูดอ่ะ เออไม่อยากพูดไม่อยากสื่อสารก็เลยทำให้บางครั้งคนเขาอาจจะเข้าใจผิดนะถ้าเรามีอะไรก็อาจจะต้องชี้แจงหน่อยนะ และอีกภพเรือนหนึ่งถ้าบังเอิญเหลือเกินคุณมีดาวพระพุธ ปีนี้เป็นกาลกินีจรเนี่ยดาวเจ้าเรือนอลิจะเข้าไปแสดงผลอลิเนี่ยไปแสดงผลในเรือนวินาศแล้วไปสัมพันธ์กับดาวอาทิตย์ที่มาจากเจ้าเรือนปุตตะจะเป็นช่วงที่ ลงทุนและจะเสียหายนะ จะทำอะไรต้องพิจารณาให้ดี จะหาสินค้าใหม่มาลงหรืออะไรก็ต้องพิจารณาให้ดีนะเกี่ยวเรื่องของคุณภาพเกี่ยวเรื่องของราคาเกี่ยวเรื่องอะไรก็ต้องระมัดระวังจะลงทุนจะเล่นหุ้นหรือจะเสี่ยงโชคฉลากกินแบ่งหรือจะอะไรช่วงนี้ไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่เพราะว่าดาวเจ้าเรือนอริไปสัมพันธ์กับคำว่าปุตตะแปลว่าริเริ่มหรือทำอะไรเนี่ยมักที่จะไม่ได้ดั่งใจหรืออาจจะทำให้เราเสียหายได้ในลักษณะต่างๆเนาะแล้วก็ความประมาทเลินเล่ออาจจะนำพามาซึ่งความยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นหรือเป็นคนที่ทำอะไรง่ายๆ คิดง่ายๆอันนี้ต้องระมัดระวังเลยเพราะว่า อาจจะเสียหายได้เพราะไปสัมพันธ์กับดาวอาทิตย์ที่มาจากเจ้าเรือนปุตตะปุตตะแปลว่าความคึกคะนอง ความตามใจตัวเองเนี่ยเนี่ยแล้วทีเนี้ยมันไปแสดงผลในเรือนที่ไม่ค่อยดีอันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะต้องระมัดระวังนิดนึงดาวพุธที่อยู่ในราศีมีนช่วงวันที่สามถึงวันที่สี่เนี่ยเข้าเพชฌฆาตเพชฌฆาตเนี่ยเป็นฤกษ์ของการตัดสินใจนะก็ตัดสินใจดีก็เฮงตัดสินใจไม่ดีก็จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนิดนึงนะ แล้วก็วันที่ห้าจนถึงวันที่สิบห้าอ่ะอันนี้เข้าฤกษ์ดีเข้าราชาก็สะดวกสบายหน่อย แล้วก็วันที่สิบหกจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยเข้าฤกษ์นักบวชเข้าฤกษ์กลางๆก็ฤกษ์ใจดีนั่นเองจุดที่ให้คุณจะเป็นในช่วงของวันที่สิบสามจนถึงวันที่สิบห้านะเราจะเข้านวางปลูกเอกก็เหมาะสำหรับเคลียร์ปัญหาต่างๆแล้วก็จุดที่ต้องระมัดระวังควรอยู่ห่างๆเลยในหลายๆเรื่องนะ ก็อาจจะเกิดเรื่องยุ่งๆวุ่นจะเป็นในช่วงของวันที่ห้าจนถึงวันที่หกนะอันนี้เราจะเข้านวางพิษไม่ควรที่จะทำอะไรนะฮะช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าดาวอาทิตย์กับดาวพุธที่อยู่ในเรือนวินาศเนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องของการปกครองจะมีปัญหาเรื่องของการสื่อสารนะอันนี้ให้ระมัดระวังไว้นิดนึง ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเรามาดูดาวพฤหัสบดี ดาวพฤหัสบดีเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีธนูเราจะเรียกว่าภพสุภะ สุภะแปลว่าความดีงามทั้งปวง สุภะแปลว่าความเจริญก้าวหน้าสุภะแปลว่าคนอุปถัมภ์ค้ำจุนคนคอยช่วยเหลือความสำเร็จต่างๆอีกภพเรือนหนึ่งในราศีมีนเราจะเรียกว่าภพวินาศที่แปลว่าหมดตัวล้มละลายขาดทุนกักขังจองจำต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศ การขนส่งการเคลื่อนย้ายแล้วก็โลกส่วนตัว ถ้าเป็นทักษะที่ดีก็ต้องบอกว่าดาวพฤหัสยังคงให้คุณอยู่เพราะคำว่าสุภะทับลักษณ์ได้ตำแหน่ง ราชาโชคก็คือเป็นโชคของราชาก็ยังเป็นที่รักของผู้หลักผู้ใหญ่ยังคงมีสติในการดำเนินชีวิตพอสมควร ดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวครูเป็นดาวอาจารย์นะช่วงนี้ก็ชาวราศีเมษค่อนข้างที่จะมีบุคลิกที่ดีในลักษณะของผู้ทรงความรู้นะไม่ได้แบบออกแนวแบบเหมือนดาวศุกร์ที่แบบสวยงามอะไรไม่ใช่งั้นนะคือดูแล้วแบบเอ้ยหน้าตามีออร่าในลักษณะเออเป็นผู้นำเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถคนเคารพนับถืออ่านี่ดีถ้าเป็นทักษะที่ดีมีดาวตั้งรับที่ดีก็ถือว่าเป็นคนที่มีโอกาสที่ดีเพราะเวลาดาวเจ้าเรือนสุภาพมาทับรักเนี่ยเวลาเราจะทำอะไรเนี่ยมันจะมีในเรื่องของความสำเร็จนะคนไม่ช่วยเทวดาก็ช่วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ช่วยนะก็ส่งผลให้ความเจริญก้าวหน้าอะไรต่างๆเนี่ยยังคงมีนะบางคนก็มีเกณฑ์ได้เลื่อนตำแหน่งบางคนก็มีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนเงินเดือนหรือมีความโชคดีต่างๆได้หมดเลยนะอันนี้ก็ถือว่าโอเคไม่ได้เสียหายอะไรแต่ถ้าเกิดท่านใดบังเอิญเสียเหลือเกิน ดาวพฤหัสบดีปีนี้เป็นกาลกินีจรอันนี้คนละขั้วเลยนะเพราะอย่าลืมว่าดาวพฤหัสที่มาจากภพวินาศที่แปลว่าเสียหายอยู่แล้วแล้วยังพ่วงคำว่ากาลกินีที่แปลว่าจุดเสื่อมจุดวิบัติจุดเสียหาย มาถึงตัวลักษณะประมาณนี้ก็จะส่งผลให้เราเองเนี่ยเจอเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่น เจอเรื่องที่แบบเป็นงานที่แบบมาขอความอนุเคราะห์ขอความช่วยเหลือเยอะและเราเข้าไปยุ่งเนี่ยถ้าเรา แบบว่าเขาทำเรื่องที่ไม่ดีบางทีเราจะโดนลากแหไปด้วยเนี่ยบางทีให้ทำให้เราไปทำเรื่องที่มันไม่ดีทำเรื่องที่มันผิดกฎผิดระเบียบอะไรเงี้ยบางทีเราก็อาจจะถูกตำหนิหรืออาจจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นได้เลยนะวินาศทับลักษณ์ถือว่าไม่ดีนะ วินาศทับลักษณ์นี่ถือว่ายุ่งยุ่งที่เป็นกาลกินีนะอันเนี้ยถือว่าไม่ดีแล้วถ้าเป็นกาลกินีจริงชาวราศีเมษจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนิดนึงเพราะว่ามันจะเข้าเกณฑ์คาดไขของชาว ปัสสาวะเกณฑ์ก็คือเกณฑ์สัตว์ใหญ่ก็คือเกณฑ์สี่เท้าเนี่ยถ้ามีดาวพฤหัสเป็นกาลกินีนะ โอ้โหอันนี้ก็ต้องบอกว่า มันจะเรื่องแบบยุ่งยุ่งวุ่นอ่ะมันจะเป็นลักษณะแบบถูกหลอกใช้ ถูกคนไม่หวังดีเจอคนที่หน้าไหว้หลังหลอกเจอคนที่แบบโหต่อหน้าดีลับหลังมีปัญหาอะไรเงี้ยมันจะคนละขั้วเลยนะแต่ถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีผมบอกได้เลยว่าปังปุริเยเปปุริยังนะดาวพฤหัสที่อยู่ในราศีเมษตรงนี้ก็ยังคงเข้าฤกษ์ดีเวลาโดนอะไรก็ยังไม่หนักเท่าไหร่เพราะว่าเข้าฤกษ์มหัทธโนแห่งฤกษ์เป็นฤกษ์เศรษฐีใหญ่นะก็ยังถือว่าโอเคอยู่ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเรามาดูดาวพระศุกร์กันนิดนึง ดาวพระศุกร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนที่ดี เราเรียกว่าเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน นะเขาเรียกว่ากระดุมพระแปลว่ารายได้การเงินการทองกระแสเงินสด อีกภพเรือนหนึ่งในราศีตุลเนี่ยเราจะเรียกว่าคู่ค้า คู่หุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ครองก็ต้องบอกว่าในช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่แปดเนี่ยยังดีเพราะดาวเนี่ยได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์การเงินเนี่ยวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนการงานและได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ก็แสดงว่าการเงินกับการงานเนี่ยสัมพันธ์กันก็จะเป็นช่วงที่เราเองเอาละอาจจะกระดุมพระอาจจะหมายถึงความพึงพอใจก็ได้ พึงพอใจเกี่ยวเรื่องของการงานอาจจะทำแล้วมีความสุขก็ได้ช่วงนี้เวลากระดุมพระไปกรรมะนะหรือเป็นช่วงที่งานเยอะงานมากงานดกหรือทำงานแล้วมีความสุขแล้วก็ได้เงินได้ทองอะไรประมาณนี้นะถ้าในพื้นดวงไม่มีอะไรมาตัดไม่มีดาวยุ่งยุ่งวุ่นหรือไปสัมพันธ์กับภพเรือนยุ่งยุ่งนะ ก็ถือว่าโอเคเลยถือว่าดีเลยก็ยังคง โดดเด่นเรื่องของการงานอยู่นะอันนี้ก็ยินดีด้วยแล้วก็อีกภพเรือนหนึ่ง นะดาวคู่สัญญา หรือดาวคู่ครอง ปัตตนิคือการร่วมมือร่วมมือไปอยู่ในเรือนการงานก็เป็นช่วงที่เราก็จะมีคนมาร่วมมือกับงานเราทำโน่นทำนี่เพื่อให้เกิดความเจริญก้าวหน้ามีความพัฒนาเกี่ยวเรื่องของการงานจะเป็นช่วงที่มีคนช่วยคิดในเรื่องของการพัฒนาให้งานของเราเนี่ยเจริญรุ่งเรืองไปในทางที่ดีอาจมีคนมาขอร่วมหุ้นได้หมดหรือเราจะไปร่วมหุ้นกับเขาได้หมดไม่ได้มีปัญหาอะไรก็อยู่ที่ว่า ผลประโยชน์เป็นอะไรยังไงก็ตกลงเจรจากันไม่ได้เสียหายอะไรถ้าเป็นในเรื่องของความรักช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะได้คู่ครองหรือแฟนที่มาจากวิถีชีวิตของเราหรือได้จากเพื่อนร่วมงานหรือได้จากคนที่ทำงานสายงานระบบงานที่มีเหตุที่ต้องติดต่อต้องเจอกันอะไรเงี้ยก็มีโอกาสหรือเป็นคนที่คุ้นเคยหรือรู้จักกันดีก็ได้ที่แบบ เออเขาอาจจะช่วงนี้เป็นโสดหรืออะไรเงี้ยก็อาจจะได้ไม่มีปัญหาถ้าพูดถึงเรื่องงานนะถ้าเป็นในเรื่องของเป็นสามีภรรยาก็เป็นช่วงที่สามารถปรึกษาคุยกันเกี่ยวกับอนาคตเกี่ยวเรื่องของการงานได้เลยนะบางคนอาจจะปรึกษาแฟนว่าเออฉันจะขยายสาขาดีไหมหรือฉันจะเปลี่ยนงานดีไหมหรือฉันอะไรเงี้ยช่วงนี้เรื่องงานเรื่องอะไรเนี่ยปรึกษากับคู่ครองหรือกับแฟนได้ก็จะได้ คำที่ดีหรือคำปรึกษาที่ดีนะก็ถือว่าไม่ได้เสียหายอะไร ดาวศุกร์ที่อยู่ในราศีมังกรหนึ่งถึงแปดนะหนึ่งถึงสามเนี่ยเข้านวางดีเขาเรียกว่าเข้านวางปุกเอกและภูมิปโลช่วงนี้ถือว่าดีที่สุดนะสำหรับดาวศุกร์แล้วก็วันที่สี่ถึงวันที่แปดเนี่ยเข้าเทสาตีก็เป็นเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยวอยู่ไม่ติดที่หลังจากนั้นก็จะทำการยกย้ายราศี ดาวเจ้าเรือนการเงินไปสถิตอยู่ในเรือนลาภะนี่ก็ถือว่าโชคดีสองเด้งละทีนี้ นะเพราะเมื่อกี้เนี่ยคำว่าปุตตะไปลาภะนี่ก็โชคดีแล้วนะกระดุมพระก็มาลาภะอีกอันนี้เขาเรียกว่าเข้าเกณฑ์ธนโยคอีกแล้วโยกแห่งความร่ำรวยโยกแห่งความสำเร็จและโยกแบบ ดาวเจ้าเรือนการเงินและแบบดาวศุกร์ด้วยเนี่ยเป็นช่วงที่ชาวราศีเมษเนี่ยมีโอกาสที่จะหารายได้สองรายได้สามมีโอกาสที่จะได้เงินพิเศษมีโอกาสที่จะมีความโชคดีเกี่ยวเรื่องของการเงินมีคนติดต่อเรื่องงานส่งผลเป็นเรื่องของโชคลาภเงินทองต้องบอกได้เลยเป็นช่วงที่การเงินต่างๆถือว่าดีที่สุดของชาวราศีเมษในช่วงนี้เลยนะดาวให้คุณกับดวงชะตามากๆเลยนะหรือคิดอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองเนี่ยก็สามารถที่ประสบผลสำเร็จคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองและถึงตัวเราด้วยและเป็นคู่มิตรกันอย่างนี้ถือว่าเป็นดาวที่เดินสวยจริงๆสำหรับชาวราศีเมษอันนี้ยินดีด้วยเกี่ยวเรื่อง ของการเงินนี่ดีมากๆเกี่ยวกับเรื่องของความพึงพอใจก็ดีมากๆแล้วก็อีกภพเรือนหนึ่งมาจากเจ้าเรือนคู่ครองดาวเจ้าเรือนคู่ครองก็มาถึงตัวเราในเรือนของลาภะเป็นช่วงที่เรามีเสน่ห์มีคนอยากจะร่วมหุ้นหรือมีคนที่มาชอบหรือมีคนที่ แอบรักแอบชอบได้หมดเลยเวลาดาวเจ้าเรือนคู่ครองไปอยู่ในเรือนลาภะเนี่ยเหมือนกับเราเองเนี่ยมีเสน่ห์ หรือเป็นช่วงที่เราได้คนที่เราถูกอกถูกใจหรือคนที่มีคู่ครองแล้วเนี่ยจะมีโชคมีลาภ จากคู่ก็ได้บางคนซื้อนู่นซื้อนี่ให้นะถ้าเกิดว่าในพื้นดวงเรานะเราได้คู่ดีอย่างเงี้ยก็แล้วเขามีตังค์นะก็อาจจะซื้อนู่นซื้อนี่ให้เราทำให้เรารู้สึกมีความสุขหรือเราสบายใจก็ได้ แล้วก็จะเป็นช่วงที่ตัวของเราเองเนี่ยเวลา จะได้อะไรมันก็จะได้มาง่ายๆหน่อยเวลาปัตตนิไปลาภะเนี่ยมันจะได้อะไรมาง่ายๆนะก็ถือว่าโอเคแหละก็ยินดีด้วยแล้วมันถึงตัวเนี่ยอันเนี้ยโอเคเลย เอาละนะครับตอนที่ดาวพระศุกร์อยู่ในราศีกุม ก็เก้าถึงสามสิบเอ็ดตั้งแต่เที่ยง วันนะ เอ่อเที่ยงสามสิบแปดนาทีนะจุดที่ให้คุณก็จะเป็นในช่วงของ วันที่นะยี่สิบสองจนถึงวันที่ยี่สิบสี่จะทำอะไรยังไงช่วงนั้นถือว่าปังปุริเยเปปุริยังเลยเพราะว่าเข้านวางปุเอกนะแล้วก็จุดที่ต้องระมัดระวังไม่ควรจะทำอะไรเลยจะเป็นในช่วงวันที่ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ดเราจะเข้านวางพิษแล้วก็ช่วงของวันที่เก้าถึงวันที่สิบสามเนี่ยเราเข้าฤกษ์เทสาตีอยากได้อะไรต้องเข้าหา เดินทางประสานประโยชน์อะไรต่างๆแล้วก็วันที่สิบสี่ถึงยี่สิบสี่เนี่ยเข้าเทวีฤกษ์จะทำอะไรยังไงช่วงนั้นถือว่าราบรื่นแล้วก็วันที่ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ดเนี่ยจะเข้าเรื่องของการตัดสินใจตัดสินใจดีก็เฮงตัดสินใจไม่ดีก็อาจจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นได้นะก็ถือว่าโอเคไม่ได้เสียหายอะไรต่อไปดาวพระเสาร์ก็ยังคงเหมือนเดิมดาวพระเสาร์ก็ทุกคลิปเพราะว่าอยู่สองปีครึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการงานดาวเจ้าเรือนการงานมาสถิตอยู่ในราศีกุมก็ถือว่าให้คุณและเขาเรียกว่ากรรมะไปลาภะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองมีความสำเร็จเกิดขึ้นแก่ชาวราศีเมษมากมาย คิดจะขยายสาขาคิดที่จะทำให้การงานของเรางอกเงยในลักษณะต่างๆทำให้วิถีชีวิตของเราเนี่ยมีความเจริญก้าวหน้าก็ถือว่าเป็นช่วงที่ชาวราศีเมษยังคงมีความเจริญเกี่ยวเรื่องของการงานโดดเด่นเรื่องของการงานเสมอนะด้วยเป็นอิทธิพลของดาวเสาร์นะอันนี้ก็ยินดีด้วยก็จะเป็นช่วงที่งานเยอะงานดกหยิบจับอะไรก็ประสบผลสำเร็จไปซะทุกอย่างเลยอันนี้ก็นะครับยินดีด้วยนะก็ถือว่าดาวเสาร์ให้คุณนะแต่อย่าเป็นกาลกินีเท่านั้นเองถ้าเป็นกาลกินีอันนี้จะค่อนข้างจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนิดนึงนะเพราะว่ามันจะ มีปัญหาทันทีถ้าเสาร์เป็นกาลกินีจะส่งผลให้ดาวอังคารกับดาวศุกร์เนี่ย จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นเลยจะมีปัญหาพอสมควรหลายๆเรื่องเลยนะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังไว้นะครับเอาละต่อไปนะดาวพระเสาร์เนี่ยที่อยู่ในราศีกุมก็ยังคงเข้าฤกษ์ดีก็คือจะเป็นในช่วงของ เข้าเทวีฤกษ์เขาเรียกว่าฤกษ์นางพญาแต่เข้านวางพิษเนี่ยจะเป็นในช่วงของวันที่ยี่สิบสามจนถึงสิ้นเดือนเลยช่วงนั้นก็ถ้าเลี่ยงในเรื่องของผลประโยชน์หรืออะไรเนี่ยพยายามรอบคอบก็จะไม่มีปัญหาแต่ถ้าไม่รอบคอบเนี่ยบางครั้งประมาทเลินเล่ออาจจะทำให้เสียหายได้แต่เอาละยังอยู่ในฤกษ์ดีเพียงแค่ว่าเข้านวางพิษเท่านั้นเองอาจจะทำให้ติดขัดบ้างก็พยายามอย่าประมาทก็จะไม่มีปัญหาอะไร ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระราหูกันนิดนึง ดาวพระราหูเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนลาภผล เราจะเรียกว่าลาภะง่ายๆลาภลื่นสะดวกโยธินเพราะเจ้าเรือนก็อยู่ในเรือนวินาศก็ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะก็ต้องต้องระมัดระวังไว้นิดนึงเพราะว่าเวลาดาวเจ้าเรือนลาภะไปอยู่ในเรือนวินาศแปลว่ารักษาทรัพย์ไม่อยู่หรืออะไรที่เราเคยได้เป็นประจำมันก็ไม่ได้อาจจะเป็นในลักษณะคนเคยได้ค่าเช่าก็ไม่ได้ค่าเช่า คนเคยได้ เอ่อเขาเรียกว่ารายได้สองรายได้สามหรือจ็อบพิเศษก็ช่วงนี้ก็จะลดลงนะทีนี้ก็ถ้าเรารู้ว่ามันจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นยังไงก็อาจจะมีในเรื่องของการต่อรองลดราคาหรืออะไรกันก็ได้นะ ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยเพราะเวลาลาภะไปอยู่ในเรือนวินาศเนี่ยมักที่จะมีคู่แข่งเลยทำให้สิ่งที่เราได้เนี่ยอาจจะลดน้อยถอยลงก็ให้ระมัดระวังนิดนึงแล้วก็จุดที่ต้องระมัดระวังหนักๆจะเป็นในช่วงของวันที่ยี่สิบสี่จนถึงวันที่ยี่สิบหกเนี่ยจะเกิดคาดนะทีนี้สำหรับชาวราศีเมษเนี่ยจะเกิดคาดในเรือนอริกับเกิดคาดในเรือนวินาศก็พยายามอย่ามีปัญหาอย่ามีศัตรูหรืออย่าทะเลาะเบาะแว้งกับใครในช่วงนั้นเพราะถ้าเกิดมีปัญหาหรือทะเลาะใครในช่วงนั้นอาจจะเกิดในเรื่องของคดีความกันได้บางทีไปแปะบางทีไปเม้มอะไรเงี้ยหรือไปพูดจาแล้วหมิ่นประมาทหรืออะไรประมาณนี้ระมัดระวังหน่อยเพราะว่าชาวราศีเมษเนี่ยแสดงผลในเรือนไม่ดีเขาเรียกว่าเรือนอริก็หนี้สินอุปสรรควินาศก็แปลว่าเสียหายกักขังจองจำนะช่วงวันที่ยี่สิบสี่ถึงวันที่ยี่สิบหกจะเป็นวันที่เกิดคาดบนท้องฟ้าเขาเรียกว่าจันทรุปราคาเนาะนะช่วงนั้นให้ระมัดระวังไว้หน่อยนะถ้าผ่านตรงนี้ไปแล้วก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะแล้วก็มีดาวพระเกตเข้าไปกระตุ้นด้วยในเรือนวินาศก็พยายามสวดมนต์ไหว้พระเยอะๆนะเพราะว่าเวลาดาวพระเกตเนี่ยอยู่ในภพเสียเนี่ยอริมรณะหรือวินาศเนี่ยก็จะส่งผลเกี่ยวเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรทำให้เรายุ่งยุ่งวุ่นวุ่นพอสมควรดาวพระเกตเนี่ยจะแปลว่าเป็นดาววุ่นวายเป็นนกสองหัวเป็นดาวยุยงอะไรต่างๆเนี่ยทำให้เราเองเนี่ยขาดสติได้ง่ายช่วงนี้นะก็ให้ระมัดระวังไว้หน่อยนะก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขคิดสิ่งใดขอสมความมุ่งมั่นปรารถนาท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามนะหรือขอกดหัวใจก็ดีเพราะเหมือนอาจารย์จะถูกปิดกั้นการมองเห็นยังไงไม่รู้นะถ้าเรากดหัวใจเนี่ยก็จะทำให้ YouTube ส่งคลิปอาจารย์ไปให้คนอื่นได้ดูด้วยไม่ได้ปิดกั้นนะยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่นะครับช่วยสนับสนุนช่องของอาจารย์ผ่านช่องทาง Super Thanks นะอาจารย์ก็กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขผมเกตุเก้าฮินดูทารอท สวัสดีครั บ ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ